ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม โอ้ย วันนี้อากาศร้อนจังเลย โอ้ย เดี๋ยวนี้ผมจะไป ไปหาพวกพี่ๆหน่อยนะ วันนี้จะไปไหนเอ่ย ตอนนี้ผมก็อยู่นี่นะอบต.อะไรเมือง ขีดหินนะ สระบุรีอะ <laughs> ตอนนี้ผมอยู่สระบุรีนะ เออเลี้ยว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  เออตุกนาด โอ้ย ตรงนี้บึงเว้ยใหญ่เว้ย นี่ผม จะมาสนามแข่งรถนะครับ สนามแข่งรถ บ้านหมอ มาครั้งแรกเลยเนี่ยไม่เคยมาเนี่ย ผมจะหลงไหมเนี่ย อยู่ตรงไหนวะ ดูแล้วหลง ไหนวะ หาป้ายด่วน ไหนวะ โอ้ย ไม่ใช่แล้วเงี้ยไม่ใช่แล้ว <sighs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ผมเลยมาแล้วนี่
เลยมาแล้วลูก
อ๋อครับ
นั่นแหละ
มันทางเข้าอย่างงู้นสนามอะครับ ขอบคุณมากครับ
ตูใหญ่อ่ะ
ครับผมไม่เคยมา <laughs> ครับผม เฮ้ย เอาจะเปิดทางเลย มีป้าบอก บาย เฮ้ยทำไม ป้าใจดีจังอะ ขับย้อนมาหาเลยเหรอ เฮ้ยแซม <laughs> ไอ้คิวรู้นะ โดดเลยครับอย่างเงี้ย ข้างหน้านี่เหรอ นี่เหรอ ใช่ป่ะนี่ ทำไมทางน่ากลัวจัง <laughs> ที่นี่มันก็เป็นอะไรนะ สนามเก่า มันก็แบบไม่ได้ทำใหม่เนาะ แต่ว่าขับได้นะ ไม่รู้ว่าเขามากันยังอ่ะ เขามากันแล้ว โอ้โห แล้วผมจะรู้จักใครมั่งเนี่ย เฮ้ยสวัสดีครับ พี่โจ้ไม่มาเลยเหรอ ครับผม หลงค่ายครับผมอะฮะ ฮะหลงค่ายแล้วผมอะ อยากเป็น อาร์ หก แล้ว <laughs> จริงอะ อันตรายสวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่ออสลงรอบต่อไป ลงพร้อมกันเลยเพราะว่าผมจะให้ลงแค่รอบประมาณหกถึงเจ็ดคน
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song.
ไป ตอนนี้ก็จะเดินทางกลับนะจ๊ะนี่เขาเก็บของแล้ว แล้วมันก็เย็นมากนะ ไป กลับแล้วครับ ครับ โอ้ยโอ้ยทางก็จะแบบยากหน่อยนะ ก็เดินทางกลับนะจ๊ะ <laughs> อันนี้พี่ผมโน่นดูดิ เอาดีแม็กมาขนเออฟีโน่มาเป็นไง เด็ดดวงจริงเลย ทิ้งผมเป็น Honda คนเดียวเลย ก็กิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมของทางยามาฮ่าเขานะ ก็ทางสิริชัย สิริชัยนะจ๊ะ สิริชัยมอเตอร์ ลพบุรีเขาจัด ผมก็มาแจมเนาะเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร ดู เอานี่พี่ผมเป็นไงเอาฟีโน่มายามาฮ่า <laughs> แต่วันนี้มันมากนะครับแต่ว่าแดดมันก็ร้อนหน่อยเนาะ สนุกสนุกจัด อ่า ไปละไปละไปละ เอ้ยลูกอนาถฮึบเอ้ย นะโคตรขำตัวเองเลยตอนมาแม่งหลง <laughs> เฮ้ย เอ้ยแถวนี้สวยเว้ย บึงใหญ่มากเลยอะ ไป เราก็จะออกถนนใหญ่กันแล้วนะจ๊ะ แล้วผมก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้ครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เหมือนใจกันด้วยครับผม ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า <laughs> ว้าว